Let's go! My stupid heart, don't know. I tried to let you go so many times before. Then I got back and told my stupid heart. Too late, already on my way. If you go down in flames, I'll get my new cup and my stupid heart.
สวัสดีค่ะเซ้นซ์การช่างค่ะ ส่งมอบงานหลังคารถให้ลูกค้าอีกหนึ่งคันนะคะ คันนี้เป็นหลังคารับส่งพนักงานนะคะ แต่ด้านข้างปิดทึบค่ะ ด้านในมีเบาะนั่งเบาะพิง 1 ชุดนะคะ ด้านข้างมีกระจกบานสไลด์ทั้งสองฝั่งนะคะ ฝั่งละ2บานค่ะ สามารถเปิดรับลมได้ เปิดรับอากาศได้ทำให้อากาศถ่ายเทสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนภายในนะคะ มีเบาะนั่งเบาะพิง 1 ชุด เบาะนั่งเบาะพิง ถ้าลูกค้าไม่ใช้สามารถถอดออกได้ถอดเก็บได้นะคะ สีของเบาะนั่งเบาะพิงก็สามารถเลือกได้เช่นกันค่ะ ด้านท้ายเพิ่มผ้าใบกันฝน 1 ชุดนะคะ สามารถปิดลงมาได้เมื่อฝนตกค่ะ ด้านข้างลูกค้าเพิ่มกระจกบานสไลด์ 2 บานนะคะ ฝั่งละ 2 บาน สามารถเปิดปิดรับลมได้รับอากาศได้ทำให้อากาศถ่ายเทสะดวกสบายยิ่งขึ้น เวลาคนนั่งข้างในก็จะไม่อึดอัดนะคะ วิธีการเปิดกระจกบานสไลด์นะคะ ใช้มือบีบที่ตัวล็อกแล้วก็เลื่อนเปิดปิดได้เลยค่ะ ใช้งานได้อย่างสะดวกสบายนะคะ เซ้นซ์การช่างส่งมอบงานหลังคาสวยๆให้ลูกค้าอีกหนึ่งหลังนะคะ ท่านใดที่สนใจทำหลังคาประเภทรับส่งพนักงานก็กดเข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ แล้วก็ติดต่อสอบถามมาที่เซ้นซ์การช่างได้นะคะ ขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านมากๆค่ะ